สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมานะคะ ทำการนะคะบำรุงต้นพริกนะคะ แล้วยังนะคะกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะ ต่างๆด้วยนะคะคุณผู้ชมต้นพริกของแม่วีนะคะซึ่งกำลังจะมีดอกนะคะติดดอกแบบนี้นะคะกำลังจะมีติดผลติดลูกติดผลแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ ดูไปดูมานะคะคุณผู้ชม แล้วจะมีบางส่วนนะคะที่จะเป็นใบเหลืองๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมใบหงิกใบงอนะคะเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะคะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมานะคะบำรุงต้นพริกต้นนี้นะคะพร้อมนะคะ ไล่มดไล่แมลงกำจัดเพลี้ยนะคะต้านทานโรคศัตรูพืชต่างๆนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะแม่วีจะ ใช้เป็นสูตรนี้นะคะเพื่อที่จะบำรุงต้นพืชแล้วก็ต้านทานเชื้อโรคนะคะกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะคุณผู้ชมให้จางหายไปเลยนะคะคุณผู้ชมติดลูกติดผลเยอะๆนะคะคุณผู้ชม เนี่ย บอนสีไม้ดอกไม้ประดับก็เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เรามาเร่งให้เขานะคะแตกกอออกมานะคะคุณผู้ชมมดแมลงที่อยู่ตรงนี้นะคะเราก็จัดการด้วยสูตรนี้เลยนะคะเพื่อที่บอนสีของเราจะได้นะคะ แตกยอดแตกใบมาอีกนะคะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นนี่เลยจ้า อันนี้จะเป็นยาพาราค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะใช้เป็นฟ้าขาวหรือว่าสีขาวก็ได้นะคะสำหรับยาพารานะคะจะช่วยแก้พืชใบเหลืองนะคะบำรุงรากให้แตกรากดีนะคะแล้วที่สำคัญนะคะต้านทานเชื้อโรคนะคะโรคพืชต่างๆที่มากับ มารบกวนนะคะต้นไม้นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะคุณผู้ชมยาพาราของเรานะคะต้านทานโรคได้จ้า ต่อไปแม่วีจะใช้เป็นน้ำปูนใสนะคะน้ำปูนใสนี่ก็จะช่วยนะคะป้องกันเชื้อรานะคะเชื้อแบคทีเรียนะคะโรคใบเหลืองนะคะที่เกิดกับต้นไม้ของต้นพืชของเรานะคะเช่นต้นพืชต้นมะเขือต้นมะนาวนะคะ มะนาวนี่ก็มีเชื้อราเยอะนะคะเราก็ป้องกันไว้เลยนะคะใช้น้ำปูนใสนะคะคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะ ซึ่งจะช่วยนะคะขับไล่เพลี้ยนะคะมดแมลงต่างๆได้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปแม่วีจะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ3 ลิตรนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะนำนะคะยาพารานะคะ2เม็ดนะคะมาใส่น้ำอุ่นนะคะแล้วก็ละลายนะคะให้ยาพาราละลายเลยนะคะ หรือคุณผู้ชมนะคะจะใช้ทุบนะคะ ทุบยาพาราให้ละเอียดก็ได้เช่นกันนะคะหรือจะนำมาละลายน้ำอุ่นนะคะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ก็ได้เช่นกันนะคะ ทำได้หลายวิธีค่ะ แล้วเมื่อแม่วีนะคะละลายนะคะยาพาราเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่วีจะนำมาผสมกับน้ำเปล่าของเรานะคะ3 ลิตรจ้า ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นน้ำปูนใสนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะเชื้อแบคทีเรียนะคะยับยั้งเชื้อโรคต่างๆนะคะที่มากับพืชนะคะ2 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะคุณผู้ชม1ช้อนโต๊ะจ้า ไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงกำจัดศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชมแล้วจากนั้นนะคะเราก็คนเลยค่ะคนให้ละลายเลยนะคะ อันนี้สำหรับจะเป็นต้นพืชนะคะ ที่ไม่มากนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีต้นไม้เยอะๆนะคะ เราก็เพิ่มปริมาณไปเลยนะคะอันนี้3 ลิตรนะคะแม่วีก็จะใช้2เม็ดนะคะสำหรับยาพารานะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีต้นพืชเยอะก็เพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไป ราดรดเลยค่ะต้นพืชเลยนะ แม่วีก็ใช้นี่ค่ะสูตรนี้เลยนะคะราดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม ราดรดบำรุงนะคะอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ต้นพืชของเราจะได้กลับมาเขียวงามนะคะ แล้วนะคะยังบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนะคะติดดอกออกผลมานะคะคุณผู้ชมนี่จ้า ต้านทานเชื้อโรคนะคะ ไม่มีเชื้อโรคเชื้อรานะคะคุณผู้ชม บอนสีไม้ดอกไม้ประดับนะคะเราบำรุงเลยค่ะขับไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะ เชื้อโรคเชื้อราจะไม่มีนะคะคุณผู้ชมเราใช้เพียงแค่อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะลองนำไปบำรุงต้นพืชได้เลยนะคะต้นพืชของเรานะคะจะได้ แข็งแรงเขียวงามนะคะติดดอกออกผลนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ